สวัสดีครับ พวกเรา Sweet Dream
Sweet Dream สวัสดีครับผมปันมือกลองครับ
สวัสดีครับ โจนักร้องครับ
สวัสดีครับปินมือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับอัลฟามือคีย์บอร์ดครับผม
เคนนี่มือเบสครับ
ค่ะสวีท sweezdream เนาะเริ่มรวมตัวกันได้ยังไงอะคะเข้ามากับการเข้ามาเข้าเป็นศิลปินเต็มตัวของค่าย Rabbit Moon
ครับก็ตอนแรกเราเราฟอร์มวงขึ้นมาเล่นๆก่อนครับก็แบบมีเล่นตามเอ่อเวทีเปิดหมวกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนมีโอกาสได้เจอกับค่ายค่ายได้มาเห็นเราก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกับ Rabbit Moon ครับผม
โอเคอ่ะแล้ววันนี้เรามีซิงเกิลแรกแล้วเอ่อชื่อเพลงอะไรนะคะ
ความรักอย่าเพิ่งไปครับ
อ่าเป็นซึ่งเพลงเป็นซิงเกิลแรกจากวงเลยรู้สึกยังไงบ้างที่เราแบบได้มีซิงเกิลใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็ดีใจครับภูมิใจด้วยว่าแบบเฮ้ยเรามีเพลงแรกเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็เราจะได้เล่นเพลงที่เป็นของตัวเองสักทีครับใช่ไหม
ใช่ครับไม่ต้องเล่นเพลง cover แล้วก็ได้เล่นเพลงของตัวเองก็รู้สึกภูมิใจครับ
พูดทุกคนเลยค่ะรู้สึกยังไง
ก็ ก็ดีใจที่แบบได้ออกเพลงที่แบบเรามีส่วนร่วมในการทำเพลงนั้นแบบสักทีอะไรเงี้ย
ก็ดีใจที่แบบว่ามีมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วครับ ไม่ต้อง cover ครับ
ก็ผมก็รู้สึกแบบเรียกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้แบบเหมือนถ้าเราไปเล่นก็จะได้เห็นแบบเอ่อคนร้องเพลงเราได้เหมือนแบบเป็นเพลงที่เป็นลายเซ็นของพวกเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับมาที่ที่บอกว่ามีส่วนร่วมในเพลงนี้มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนที่เริ่มทำเพลงเนี่ยครับ เริ่มจากโปรดิวเซอร์ของเราก็คือพี่ตูนครับเขาเขาส่ง demo มาให้พวกเรา แล้วก็หลังจากที่แบบเราได้ demo กันนะครับ เราก็ไปเข้าห้องซ้อมด้วยกัน แล้วก็แบบลองใส่ความเป็นตัวเองใส่ไอเดียที่อยากใส่เข้าไปครับ ก็จะมีที่โจเพิ่มท่อน bridge เข้ามา ยังไงบ้างโจ
ก็
ท่อน bridge ที่เพิ่ม
ท่อน bridge ท่อน bridge ผมเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ผมชอบมากกว่า แล้วก็คุยกับโปรดิวเซอร์ว่าโปรดิวเซอร์โอเคไหม ก็สุดท้ายก็ได้มาเป็นแบบที่เห็นตอนนี้ครับ
กับกับคอนเซปต์ของเพลงเนี้ยเป็นเป็นยังไงบ้างอะคะเพลงนี้
คือเราอะคุยกับพี่ตูนว่าเราอยากได้เพลงอกหัก แต่ไม่ใช่อกหักที่แบบคอขาดบาดตายแบบฉันไม่ไหวแล้ว เป็นอกหักแบบว่าฉันอกหักอะอะไรประมาณนั้นฮะ แบบว่าไม่เจ็บมาก
อยากบ่นๆอะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วก็อย่างได้อย่างแบบรุ่นพี่ฝีมือดีแบบพี่ตูนของ Three Man Down มาเป็น music producer product ให้เนาะอันเนี้ยทั้งเนื้อร้องทำเพลงแล้วก็แนวดนตรีเป็นป๊อปร็อกอย่างเงี้ยค่ะผสมผสานเพลงอกหักเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างได้ทำงานกับพี่ตูน
ก็ตอนที่วงรู้ครั้งแรกนะครับว่าได้โปรดิวเซอร์เป็นพี่ตูน Three Man Down ทุกคนก็ตกใจแล้วก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่า วงเราก็เบื้องต้นก็คือเห็นพี่ Three Man Down เป็นไอดอลอยู่แล้ว แล้วพอได้ร่วมงานกับพี่โปรดิวเซอร์พี่ตูนก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
แล้วทำไมถึงเป็นพี่ตูน Three Man Down ที่เราร่วมงานกัน
ก็รู้สึกว่า เป็นแนวเพลงที่เราชื่นชอบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าลายเซ็นของพี่เขาแบบดีมากๆครับ
อ๋อ
อ่ะทีนี้เพลงเนี้ยก็จะมี เอ็ม วี เนาะที่ว่ามันมีกลิ่นอายของหนังแบบว่าในยุค เจ็ดสิบ ใช่ป่ะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ได้ ผู้กำกับแบบว่าฝีมือแบบดีมากด้วยแล้วก็มีนักแสดงรุ่นพี่ใช่ไหมพี่อะไรนะคะพี่แพรวเออทำไมถึงว่าเป็นพี่แพรวอ่ะทั้งเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบที่น่ารักมากทำไมเราถึงแบบเลือกเป็นพี่แพรวคะแล้วก็แบบเออได้ร่วมกับงานกับเขาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
พี่แพรว
ก็เหมือนว่าแบบที่ต้องเป็นพี่แพรวเพราะว่าตามคอนเซปต์บทของเราอะครับจะเป็น เหมือนโจไปแอบชอบรุ่นพี่ใช่รุ่นพี่ที่เป็นแบบเหมือนเป็นพี่สาวอยู่ในกลุ่มกลุ่มพวกเราแล้วก็รู้สึกว่า
อื ม
character พี่แพรวก็ดูเหมือนแบบ เข้ากับบทนี้ได้ดีที่สุดนะครับก็เลยเป็นพี่แพรว
แล้วแต่ละคนพอร่วมงานกับพี่แพรวเป็นไงอ่าไหนแต่ละคนบอกบอกหน่อยความรู้สึกอ่า
ผมผมคือคนที่ร่วมงานโดยตรง
อ่า
คือ <laughs> โดยตรง
เออพอเห็นแล้ว
คนอื่นอ้อมเหรอ
ครับพี่แพรวพี่แพรวเก่งมากแบบว่าพอพอสั่ง action ปุ๊บเขาเข้าบทแบบว่าโอ้ผมไม่เคยทำงานแบบนี้ด้วยก็ประทับใจมากเก่งมาก
อื ม อ่ะ
ก็ เจ๋งมากๆครับก็คอยดูพี่เขาดูพี่เขามาตั้งแต่ฮอร์โมนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็พอเจอจริงๆก็สุดยอดครับ
อ่ะว่าไงคะ
ครับโอ้เหลืออะไรให้พูดบ้างเนี่ย
อะไรประทับใจอะไรประทับใจ
ก็ประทับใจใน โอ้โห
ๆ
ก็เหมือนที่ทุกคนพูดมาเลยครับ <laughs> ก็ประทับใจในการแสดงของพี่เขาที่แบบเก่งมาก แล้วก็ความอ่า nice ความ friendly ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบเจอกันปุ๊บเขาก็เข้ามาคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบ เอ่อมันมันจะได้ไม่เกรงกันจะได้อะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เขาก็ดีมากเลยครับ
อืมปิดท้ายกับมีไหมทุกคนพูดมาหมดแล้ว
ก็เออประทับผมอาจจะประทับใจตอนที่แบบเข้าซีนแรกๆกับพี่เขาอะครับก็แบบเหมือนพี่เขาแบบคอยช่วยคอยช่วยทุกคนเลยไม่ใช่แค่แบบโจที่แบบเล่นเล่นเป็นตัวหลักกับพี่เขาครับแต่แบบพี่เขาจะคอยช่วยแบบ เออแบบเล่นแบบนี้เลยเล่นกันเลยเต็มที่อะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืมจริงๆมันเป็น เอ็ม วี แรกของเราเนาะใช่ไหมคะเออแล้วเราแบบในในส่วนตัวของเราอะแบบ
ใช่ครับใช่
feeling ความรู้สึกของเราเป็นไงในการเล่น เอ็ม วี สำหรับตัวเอง
ผมผมผมเกรงเกรงมากครับ <laughs> ผมแบบว่าเขาสั่งเขาสั่งให้ผมต้องนั่งเหม่อผมก็เหม่อแบบ
เออ
เป็นเหม่อแบบที่ที่มันไม่ใช่เหม่อฮะเป็นเหม่อแบบเกรงอะฮะเป็นเหม่อแบบ
อ๋อ
ครับผมก็แสดงไม่เก่งครับ
เดี๋ยวต้องรออ่ะแล้วคนอื่นล่ะคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะเป็นครั้งแรกของผมด้วยกับของทุกคนด้วย ก็ไม่เคยทำมาก่อนก็เลยถือเป็นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตครับ
อะไรใหม่ๆในชีวิต
อะไรใหม่
อ่ะคนเออแล้วคนอื่นเป็นไงบ้างคะสำหรับตัวเอง
ก็ ก็ได้เจอเจออะไรใหม่ๆเยอะเลยครับแบบคือคือผมอะไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยก็เลยแบบเพิ่งรู้ว่าแบบอ๋อกองเขาทำอะไรกันบ้างเวลาถ่ายอย่างนี้เขาถ่ายกันยังไงแบบวิธีการขั้นตอนต่างๆเราต้องทำอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็แบบได้ความรู้เยอะเลย
อืมอ่ะอีกสองหนุ่ม
อ๋อสำหรับผมก็เหมือนแบบปกติก็เห็นแบบ เอ็ม วี ก็เหมือนแบบศิลปินคนอื่นก็มี เอ็ม วี อย่างงี้ใช่ไหมครับแบบผมก็ได้เป็นแต่คนดูแล้วพอได้มาแบบเหมือนแบบทำจริงๆก็รู้ว่าแบบการจะได้ออกมาเป็นหนึ่ง เอ็ม วี เนี่ยมันแบบยากมากแล้วก็แบบใช้เวลานานมากกว่าจะได้แบบเป็นหนึ่งเพลงที่ออกมาแบบดีๆอะครับ
เอ่อของผมผมมีแบบผลงาน เอ็ม วี มาบ้างนิดหน่อยครับ
อืม
แต่ว่ากับ เอ็ม วี เนี้ยผมรู้สึกว่าสเกลมันต่างกันนะครับ แล้วก็แบบวิธีการทำงานของแบบพี่ๆเขาก็ไม่เหมือนกัน ก็ได้ประสบการณ์ใหม่
เลือกมาหมดเนาะโอเค
แล้วกับ feedback ที่ได้รับกลับมาจาก เอ็ม วี กับเพลงเนี้ย ได้ได้ยังไงบ้าง
ก็ ถือว่าเป็นเป็นผลที่ดีกว่าที่คาดหวังไว้อยู่ครับเพราะว่าตอนแรกเราก็ เราก็แบบเราก็ไม่ได้หวังว่าแบบเออจะมีคนเข้ามาดูหรือว่าเข้ามาฟัง ครับผมเพราะว่าเราแบบเราเราหน้าใหม่มากๆเลยเราไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนไม่มีคนรู้จักอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบพอได้เท่านี้มาก็ดีมากแล้วครับแล้วก็ ก็ ก็ทุกคนก็ชอบใน เอ็ม วี ด้วยครับทั้งโทนภาพแล้วก็ ทุกอย่างเลยครับองค์ประกอบอะไรอย่างนี้แล้วก็พวกเราก็ชอบด้วย
แล้วไหนขอคำคมสั้นๆสำหรับเพลงอย่าความรักอย่าเพิ่งไป ของแต่ละคนหน่อย
คำคมต้องเจอเลย
แล้ว
คำคม
ความคมสั้นๆแบบเด็ดๆเด็ดๆเลย
ได้
ถึงแม้ว่ากะลาจะมีฝา
ทำใจรอละ
ขึ้นมาแล้วผมลงไม่ได้นะ ถึงแม้ว่ากะลาจะ ถึงแม้ว่ากะลาจะมีฝา แต่วันลา วันลายังมาไม่ถึง
อ่ะได้อยู่ได้
อ่ะคนต่อไป คนอื่นคนอื่นมีไหม
อืม
เฮ้ย
ไม่ได้
ไล่ไล่ไล่ทีละคน
โอ้โห
อ๋อ นี่นี่นี่
ก็ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับสักวันเราต้องตามความรักทันแน่นอน
แต่เพลงบอกไม่ทันนะ
อันต่อไปค่ะ
เดี๋ยวสู้เขาน้องชาย
ถ้า ถ้าวิ่งตามกระบะไม่ทันแบบพี่โจ ก็คงจะไม่มีวันสมหวังในความรักหรอกครับ
โอ้ยอันนี้ด่าเลย
โอ้หมดแล้วว่ะ
ยัง
เราเราคนละคำไหม
ไม่
ขอขอเกี่ยวกับไก่
ไก่เหรอ การที่ไก่มันหมดจานอ่ะ มันก็เหมือนการที่เราหมดใจ เพราะว่าการที่เราวิ่งตามความรักอ่ะ เราก็ไม่ได้พักหรอกครับก็ขอบคุณครับ
อันนี้เราจะไม่ได้พัก
คาดหวังนะคาดหวังนะ
สุดท้าย
ท้ายนะ
สุดท้ายสุดท้าย
การที่เราวิ่งตามวิ่งตามความรักไม่ทันนะครับ
อืม
ให้เรานั่งมอไซค์แทนจะได้ทัน เฮ้ยเราไม่ต้องพูดของเราไม่ต้องพูด
อ่ะงั้นปิดท้ายเนาะฝากผลงานฝากผลงานแล้วก็ช่องทางติดตามเลยค่ะ
ผลงานของเรานะครับผมก็ติดตามได้ ผลงานของเรา <laughs> ครับผมเพลงเพลงใหม่ของพวกเราความรักอย่าเพิ่งไปนะครับผมสามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับ แล้วก็ดู เอ็ม วี ของพวกเราได้ที่และเป็นมูลขอบใน YouTube นะครับผม แล้วก็ติดตามพวกเราได้ใน ไอ จี ครับผม sweezdream ฝากด้วยครับ
ทุกช่องทางครับ
มีช่องทาง
เขามีช่องทางตัวเองฝากฝากช่องทางตัวเองด้วย
ทีละคน
ช่องทางตัวเอง
อ๋อก็ ไอ จี ของผมนะครับ
ยากยากเลยยากเลย
ศูนย์ศูนย์ x underscore สี่แปดครับ
ของของโจคือ J O E Y A L E X S O N
ของปินคือ P จุด underscore สามอัน แล้วก็จุด แล้วก็ P I N P I N ครับ
ของผม A L P H A dot P S W ครับผม
ครับก็ K E N N Y P S I T ครับ
ขอสักท่อนหนึ่งก่อนจบได้ไหม มา
ทำไมความรักจึงวิ่งหนีฉันไป ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมมาตั้งแต่ชาติไหน ในวันนี้ฉันจึงไม่มีใคร รักใครก็ต้องเจ็บ ฉันนั้นจะต้องเจ็บแบบนี้ทุกที